สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง วันนี้เกษตรหมูพอเพียงพามาดูลิ้นจี่ นพ.1 พี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการสะสมตาดอกรอบสุดท้ายพี่น้อง พี่น้องที่มีต้นลิ้นจี่ นพ.1 หรือลิ้นจี่พันธุ์ต่างๆ ช่วงนี้เป็นช่วงสะสมตาดอกพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังคือว่าสะสมตาดอก เพราะว่าลมหนาวจะมาแล้วพี่น้อง ลมหนาวซ่อยให้ลิ้นจี่ในการออกดอก ถ้าหนาวดีลิ้นจี่เขาจะออกดอกสม่ำเสมอ ช่วงนี้ลิ้นจี่ใบกำลังเป็นใบแก่แล้วพี่น้อง บางต้นก็เป็นใบเพ้นสลัดนี่ครับ เป็นใบเพ้นสลัด อันนี้กิ่งตอนที่เกษตรหมูตอนไว้ทาลูกค้าพี่น้อง นี่ครับเป็นใบเพ้นสลัด ตอนนี้ไปให้หยังพี่น้อง ปุ๋ยเกล็ดเด้อพี่น้องเด้อ ปุ๋ยเกล็ด 0 5 12 34 เริ่มฉีดได้แล้วครับ ปุ๋ยทางพื้นงดแล้วพี่น้อง ปุ๋ยทางพื้นถือว่างดแล้ว เพราะว่าหนาวจะมาแล้ว ฉีดปุ๋ยเกล็ด 0 5 12 34 1 ขีดต่อน้ำ 20 ลิตรเด้อพี่น้อง 1 ขีดต่อน้ำ 20 ลิตร ละลายน้ำพี่น้อง ช่วงเหมาะสมในการฉีดก็คือ ช่วงเย็นพี่น้อง ถ้าเป็นช่วงเช้าบ่ได้ เพราะว่าปุ๋ย 0 5 12 34 เขามีความเข้มข้นสูง ถ้าฉีดแล้วไปถืกน้ำค้างใบเขา เขาเรียกว่าละอองปุ๋ยไปถืกกับใบที่มันหม่องใดที่มีความเข้มข้นสูง ใบเขาสิไหม้พี่น้อง ก็จากนี้ไปก็จะเริ่มบวกแคลเซียมโบรอน ใส่กับในปุ๋ยเกล็ดไปนำพี่น้อง ฉีดอย่างต่ำทุก 7 วันนะพี่น้องเด้อ ทุก 7 วันพี่น้อง จากนี้ไปเริ่มหนาวมาแล้ว น้ำช่วงนี้งดพี่น้อง งด งดจนกว่าจะได้รับหนาวเต็มที่พี่น้อง ถ้าฝนตกก็ปล่อยปกติ ถ้าฝนบ่ตกก็บ่ต้องรดน้ำพี่น้อง เพราะว่าใบเขาสิซ่อยให้เขาใบเข้ม อย่าลืมนะพี่น้อง ปุ๋ยเกล็ด 0 5 12 34 ฉีดประมาณสามรอบพี่น้อง เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปพี่น้อง ทุก 7 วันพี่น้อง ตอนนี้ก็มื้อนี้ก็วันอัปเดต ณ วันที่ 11 พี่น้อง 11 ตุลาคม 11 ก็ฉีดไปประมาณต้นเดือนพฤศจิกาก็ถือว่าเซาพี่น้อง 1 ขีดต่อน้ำ 20 ลิตรนะพี่น้อง ตามนั้นพี่น้องเนาะ เกษตรหมูพอเพียง ตอนนี้กิ่งตอนเกษตรหมูก็สิฉีดคือกันพี่น้อง กิ่งตอนที่เฮาตอนไว้นี่สิให้ออกดอกคือกันพี่น้อง พอลูกค้ามารับแล้วสิให้เขารับทั้งต้นพร้อมทั้งดอกพร้อมไปนำกันพี่น้อง นี่ครับ สนใจก็แวะมาก็ได้พี่น้อง จะได้กิ่งพันธุ์ดีๆก็มาแวะมาหาที่สวนเกษตรหมูพอเพียงพี่น้อง เกษตรหมูให้กิ่งตอนดีๆ งามๆ พร้อมความรู้ติดตามไปนำพี่น้อง อย่าลืมฉีดปุ๋ยเกล็ด 0 5 12 34 ด้วยพี่น้อง สามรอบยิ่งดีครับ ห่างกัน 7 วันครับผม สูตรสะสมตาดอก